จานตราไก่นะครับ งานของจังหวัดลำปางนะครับ ตัวนี้มีขนาด 8 นิ้วนะครับ สามารถเข้าตู้อบไมโครเวฟได้นะครับ แล้วก็เอาไว้อุ่นอาหารได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับ ตัวนี้สามารถใส่อาหารพวกของร้อนก็ได้นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นงานของจังหวัดลำปางนะครับ นี่ครับ รีวิวให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นลายต้นกล้วยนะครับ เห็นมือนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลายไก่นะครับ ใครสนใจสั่งซื้อก็ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดกว้าง 8 นิ้วนะครับ ข้างๆเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นอย่างนี้ ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าผมสั่งผลิตล็อตใหญ่นะครับ จากโรงงานนะครับ เอามาลดราคาให้ทุกคนแล้วนะครับ แปะลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ